เรียบร้อยเราเป็นคนโยนเขาเลยไม่ได้โยนเขาบอกว่าชุดท้ามเปียรอดเป็นผู้รอดชีวิตโอ้ยว่าทำไมต้องเป็นผมอย่ามาอย่ามาอย่ามช่วยร่บัตร จะต่งกระบอกกับไปกะพี่เขาบอกพี่บอกขอวัดแจก่อนว่า um ทุกคนเป็นหลักฐานนะทุกคนเป็นหลักฐานคือผมนไม่ได้คิดว่าแบบมันจับผมมือมันแก้งผมแบบจะลงด้วยผมลโอ้ยจังหวะนั้นกูไปแก้งแล้วช่วยกูก่อนเพื่อให้หนังสือมันไม่ยังได้ภาพที่มีคนแห้งอยู่ผมมองภาพรวมอ่ยังไปอีกยังอีกนักเหนักครับยกไม่ขึ้นต้องให้พี่ผมมายกให้อออยพี่วีเายกขึ้นได้ยังไงเนี่ยตอแ ได้เลยครับโอ้โหหล่อส like ุดหล่อสุดโอ้ยน้ำลึกมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกมากครับครับผมสนุกไม่สนุกดูคนนี้ครับกล <c oughs> ้องแมนไปเอา๋อสายเท็กซี่อีกแล้วตาเป็นไรเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเมื่อกี้หันไปกำลังแบบมองตามองตาโสดโสดไม่สส่ตา